สวัสดีครับท่านผู้ชม ความตึงเครียดบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จากการอ้างสิทธิ์เส้นประ 9 เส้น ความพร้อมของจีนที่จะรุกไต้หวันตามนโยบาย One China และการสะสมพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ มาทำให้การพัฒนาและการสะสมอาวุธของชาติต่างๆ ที่มีผลกระทบในภูมิภาค เริ่มก่อตัวใหญ่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย สิงคโปร์ แม้แต่ตัวไต้หวันเองก็สะสมอาวุธไว้รับมือกับสงครามที่กำลังจะก่อตัวขึ้นไว้อย่างมากมาย นี่ยังไม่นับกัมพูชานะครับ ที่ซื้ออาวุธจากจีนมาสะสมเอาไว้จำนวนมากเช่นกัน ซึ่งหากมองถึงกองกำลัง PLA ของจีนพบครับว่า พวกเขามีอัตราการสร้างเรือรบแบบก้าวกระโดด โดยในปีนี้จีนมีเรือประจำการมากถึง 390 ลำ แบ่งเป็นเรือรบผิวน้ำ 340 ลำ และเรือดำน้ำ 50 ลำ ซึ่งนั่นคือจำนวนเรือรบที่ประจำการในประเทศที่มากที่สุดในโลก ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีเรือรบราว 290 ลำประจำการ ซึ่งเรือรบที่โดดเด่นของกองกำลัง PLA ของสีจิ้นผิงนั้นครับ มันคือเรือบรรทุกเครื่องบินที่พวกเขามีมากถึง 3 ลำ แต่ก็ยังเป็นที่เสียดายที่มันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานดีเซลที่มีข้อด้อย คือการต้องจอดแวะพักเติมน้ำมันบ่อยๆ ในขณะที่ฐานทัพตามเกาะสันดอนบริเวณหมู่เกาะสแปรตลีย์และหมู่เกาะพาราเซลก็กลายเป็นเป้านิ่ง ถูกโจมตีได้โดยง่ายดาย และอาวุธทางเรือที่โดดเด่นของกองกำลัง PLA ก็คือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ โดยจีนมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมด 12 ลำ แบ่งเป็นเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ SSN ชั้นซาง Type 093 จำนวน 6 ลำ และเรือดำน้ำขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ SSBN ชั้น 094 อีก 6 ลำ นอกจากนี้ครับ ด้วยความได้เปรียบของจีนที่รบในบ้าน พวกเขามีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงต่อต้านเรือจำนวนมากประจำการ นั่นมันทำให้สงครามใต้น้ำอาจเป็นคำตอบในการต่อต้านการรุกรานของจีนมากที่สุด โดยเรือดำน้ำสมัยใหม่นั้น นอกจากจะมีไว้ไล่ล่าเรือดำน้ำด้วยกัน และเรือผิวน้ำแล้ว เรือดำน้ำยังสามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปจากชายฝั่งได้อีกด้วย นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาสนับสนุนประเทศพันธมิตรในภูมิภาค ให้มีและสร้างเรือดำน้ำเอาไว้ใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น ออสเตรเลียกำลังจัดหาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้านความมั่นคงอุคุส กับสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา แผนดังกล่าวประกอบด้วยการจัดหาเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียของสหรัฐจำนวน 3 ลำในเบื้องต้น และอาจจัดหาเพิ่มอีก 2 ลำ ตามด้วยการพัฒนาและสร้างเรือดำน้ำขึ้นมาใหม่ ที่ออกแบบร่วมกันที่ชื่อว่า SSN UKUS จำนวนอีก 8 ลำ และยังมีอีกหลายชาติครับ พยายามที่จะมีเรือดำน้ำเข้าประจำการ ล่าสุดครับเกาหลีใต้ แม้จะมีเรือดำน้ำประจำการอยู่ถึง 21 ลำ แต่เกาหลีใต้ก็มีความต้องการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ครับ โดยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม โชฮยอน ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ ระบุระหว่างการพิจารณายืนยันการแต่งตั้งว่า เขาจะพยายามแก้ไขข้อตกลง 123 ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ เพื่อเปิดทางให้สามารถพัฒนาหรือจัดหาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ได้ ข้อตกลง 123 ซึ่งควบคุมความร่วมมือทางนิวเคลียร์โดยสันติระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันห้ามการเสริมสมรรถนะและการรีไซเคิลเชื้อเพลิงพลังงานนิวเคลียร์สำหรับการใช้งานทางทหาร ข้อเสนอของโชฮยอนเปิดช่องทางอย่างเป็นทางการให้เกาหลีใต้เดินหน้าโครงการเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งอาจช่วยให้สามารถป้องกันภัยใต้น้ำได้ไกลขึ้นและอยู่รอดได้ และลดการพึ่งพากองทัพเรือสหรัฐ โชอธิบายว่า หลังจากการทบทวนภายในและการประสานงานกับสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ อาจพิจารณาการนำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาใช้ เพื่อเสริมสร้างมาตรการป้องปราม โดยมีการประเมินครับว่า เกาหลีเหนือได้สร้างเรือดำน้ำขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกเสร็จสมบูรณ์หรือใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เรือดำน้ำดังกล่าว ซึ่งถูกพบเห็นระหว่างที่คิมจองอึนเยี่ยมชมอู่ต่อเรือ คาดว่ามีความยาวมากกว่า 100 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 12 เมตร ขนาดที่ใหญ่ของเรือบ่งชี้ว่า อาจถูกออกแบบมาเพื่อติดตั้งขีปนาวุธพุกกุกซอง 6 ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับระบบไทเดนของสหรัฐอเมริกา แพลตฟอร์มดังกล่าวจะช่วยให้เกาหลีเหนือสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งนิวเคลียร์จากแพลตฟอร์มบนทะเลได้ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ารัสเซียอาจให้ความช่วยเหลือเปียงยางในการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์และโซนาร์แม้ว่าการออกแบบจะคาดว่าจะยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นก็ตาม อย่างไรก็ตามครับ ความก้าวหน้าของเกาหลีเหนือได้เร่งให้เกิดการถกเถียงในเกาหลีใต้ เกี่ยวกับข้อกำหนดเชิงยุทธศาสตร์ของตนเอง รวมถึงการหารือเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ในฐานะองค์ประกอบที่จำเป็นของความสามารถในการยับยั้งในอนาคต นอกจากนี้ครับ การที่ทรัมป์ออกมากดดันเรื่องมาตรการทางภาษี โดยกล่าวว่าการส่งทหารไปยังเกาหลีใต้หลายหมื่นนาย เกาหลีใต้ไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองดังกล่าวตามราคาที่เหมาะสม ซึ่งไม่แฟร์กับสหรัฐอเมริกา นั่นทำให้เกาหลีใต้ อาจจึงอยากจะมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ไว้ใช้เองบ้าง แทนที่จะพึ่งพาสหรัฐอเมริกา ในด้านญี่ปุ่นก็คึกคักไม่แพ้กันครับ โดยเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เรือดำน้ำโจมตีเร็วชั้นลอสแอนเจลิสของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการฝึกซ้อมทวิภาคีกับเรือดำน้ำจากกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นหรือ JMSDF การฝึกดังกล่าวเรียกว่า Submarine Exercise 25 โดยใช้เวลา 2 วันนอกชายฝั่งโยโกซุกะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำหรับปฏิบัติการใต้น้ำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก การปฏิบัติการครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นในด้านสงครามเรือดำน้ำและความมั่นคงในภูมิภาค เรือ USS Santa Fe มีฐานประจำการอยู่ที่ซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย และประจำการอยู่ในฝูงเรือดำน้ำที่ 11 ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองเรือที่ 7 ของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเป็นกองเรือที่ประจำการอยู่แนวหน้าที่ใหญ่ที่สุด การส่งกำลังพลของหน่วยนี้สะท้อนให้เห็นถึงการประจำการอย่างถาวรของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก เพื่อรักษาเสถียรภาพทางทะเลและเสรีภาพในการเดินเรือ ขณะเดียวกันก็ร่วมมือกับพันธมิตรและหุ้นส่วนในภูมิภาคอย่างสม่ำเสมอ ในด้านเวียดนามนั้นครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปี การปฏิวัติเดือนสิงหาคม และวันชาติเวียดนามเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่จะถึงนี้ กองทัพเวียดนามได้เปิดตัวระบบขีปนาวุธร่อน cruise missile รุ่นใหม่ ระหว่างการซ้อมรบครั้งใหญ่ณศูนย์ฝึกทหารแห่งชาติหมายเลข 4 ในเมืองหมีติ๊ก ใกล้กรุงฮานอย ตามรายงานของสำนักข่าวเวียดนาม การซ้อมรบครั้งนี้มีทหารเข้าร่วมกว่า 15,600 นาย พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์หลากหลายประเภท ไฮไลท์ของงานคือการจัดแสดงขีปนาวุธที่พัฒนาโดยเวียดเทล ซึ่งเป็นระบบป้องกันชายฝั่ง VCMB รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือ VCM-01 รุ่นดัดแปลงที่ผลิตขึ้นเองในประเทศ มันมีวิสัยทำการสูงสุดถึง 300 กิโลเมตรครับ การเปิดตัวขีปนาวุธร่อน cruise missile รุ่นใหม่ของเวียดเทล และการจัดแสดงระบบป้องกันชายฝั่ง มันแสดงถึงความพร้อมของเวียดนามที่จะรองรับความขัดแย้งในภูมิภาคที่กำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ